สวัสดีครับผมเอ็ม หัตถ์เทพนะครับวันนี้ครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการดูเบื้องต้นนะครับพระผงของขวัญของหลวงปู่โต๊ะนะครับซึ่งประกอบไปด้วยเนื้อใบลานและเนื้อเกสรนะครับ เป็นพระย่อยของหลวงปู่โต๊ะนะครับที่พุทธคุณเหลือล้นเลยนะครับเดี๋ยวเอาไปว่าผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการดูเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับลองไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนการสร้างก่อนนะครับซึ่งจำนวนการสร้างพระพิมพ์นะครับจะประกอบไปด้วยเนื้อใบลานและเนื้อเกสรนะครับ มีทั้งตะกรุดและไม่มีตะกรุดนะครับรวมกันประมาณ 9,000 องค์นะฮะ รูปลักษณ์ขององค์พระค่อนข้างสวยงามเลยนะฮะเป็นรูปองค์พระนะครับนั่งขัดสมาธินะครับด้านหลังเป็นยันนะนะครับผม โอเคนะครับจุดแรกนะครับอยากจะให้เพื่อนๆได้สังเกตนะครับคือให้ดูบริเวณใบหน้าขององค์พระนะครับ ผมจะตีกล้องให้ดูนะครับจะเห็นไหมครับว่าใบหน้าเนี่ยจะมีความคมชัดนะครับจะเห็นจมูกปาก คมชัดเลยนะครับแล้วก็ยังเห็นเม็ดพระศกนะครับขึ้นเด่นชัดนะครับซึ่งแต่ละองค์อาจจะกดพิมพ์มาไม่เหมือนกันนะครับบางองค์อาจจะกดมาไม่ชัดนะครับแต่โดยรวมนะครับเราจะเห็นได้ว่าจะเห็นเป็นรูปโครงหน้าของตัวองค์พระค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองตีกล้องให้ดูหลายๆองค์นะฮะจะได้เปรียบเทียบนะครับว่าแต่ละองค์นะครับมีความคมชัด ต่างกันยังไงนะครับสังเกตครับโดยรวมแล้วเนี่ยจะเห็นใบหน้าเนี่ยค่อนข้างคมชัดเลยนะฮะ บางองค์อาจจะกดพิมพ์มาไม่ชัดนะครับอาจจะกดพิมพ์มาตื้นนะครับแต่ถ้าเราได้ตีกล้องหรือลองส่องดูครับก็จะเห็นเลยว่า โดยรวมนะครับยังมีความคมชัดของตัวองค์พระอยู่นะครับ จุดต่อไปนะครับผมอยากให้ดูตรงบริเวณเส้นสังคติขององค์พระนะฮะ เส้นสังคติเนี่ยขององค์พระเนี่ยจะกดพิมพ์ได้คม เล็กนะครับ เพราะว่าพระที่ถอดพิมพ์ออกมาเนี่ยครับส่วนมากนะครับเส้นสังคติตรงนี้นะครับจะตื้นเบอร์นะครับ แต่ผมจะลองหยิบเนื้อเกสรให้ดูนะครับ เส้นสังคติจะคมเล็กนะครับ คมชัดด้วยนะฮะ คือเดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูชัดๆนะครับสังเกตเห็นไหมครับว่าจะมีเส้นของขอบของเส้นสังคติจะคมเล็กๆเลยจะคมเล็กนะครับ ซึ่งจะเป็นเหมือนกันทุกองค์นะฮะเพราะว่าพระที่ถอดพิมพ์มาจะ ค่อนข้างหนานะครับขอบเส้นจะหนานะครับอันนี้เราสังเกตเห็นเลยนะครับว่าขอบเส้นองค์พระเนี่ยคมเล็กนะครับแล้วพระเนี่ยได้สัดส่วนดูเป็นธรรมชาตินะฮะ เดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดู หลายๆองค์นะครับจะให้ดูเรื่อยๆนะฮะ ยิ่งเรามีพระเยอะนะครับได้ดูเยอะเนี่ยก็ เหมือนเราได้เทียบหลายๆองค์นะครับก็ทำให้เราได้รู้นะครับว่าแต่ละองค์เนี่ยมันมีจุดที่เหมือนกันนะครับอย่างองค์นี้นะครับก็เป็นเนื้ออย่างเนื้อน้ำมันนี่ครับก็ เส้นพระก็จะมีความคมชัดนะครับเพราะพระกดพิมพ์มาได้คมนะฮะ ครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับก็ จากตรงเส้นสังฆติแล้วนะครับก็อยากจะให้ดูตรงบริเวณตรงเท้านะครับคือผมจะเรียกเป็นกำไลข้อเท้าแล้วกันนะฮะซึ่งมันเป็นศัพท์ที่ผมเรียกแล้วให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายนะครับ ก็เรียกเป็นกำไลข้อเท้าแล้วกันนะฮะซึ่งพิมพ์นี้นะครับจะมีกำไลข้อเท้าทั้งสอง ข้างนะครับทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวานะครับกำไลเนี่ยถ้าเราได้ดูจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่ากำไลมีความคมและเล็กนะครับคือพระ จะได้สัดส่วนนะครับคือของเก๊นะครับที่ได้ทำขึ้นมาใหม่นะครับตรงกำไลข้อเท้าก็จะบวมหนานะครับแต่ถ้าของแท้นะครับจะกลมเล็กนะครับก็เป็นจุดเล็กๆนะครับที่เรายังสามารถสังเกตได้นะฮะ ก็เราจะลองตีกล้องให้ดูนะครับชัดๆนะฮะ ถ้าตีกล้องเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่ากำไลข้อเท้าเนี่ยพระที่กดคมๆนะครับจะเห็นเลยครับว่า เส้นเนี่ยมันจะคมและเล็กนะครับดูไม่หนานะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งองค์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีกล้องให้ดูหลายๆองค์นะครับ อย่างที่บอกนะครับยิ่งเรามีพระเยอะนะครับก็ได้เปรียบนะฮะเราจะได้ดูพระหลายๆองค์นะครับดูหลายๆจุดนะครับ องค์นี้ครับก็กดพิมพ์มาถือว่าไม่ได้ชัดมากนะครับแต่สังเกตไหมว่าเรายังเห็นกำไลข้อเท้าฝั่งซ้ายอยู่เห็นไหมครับฝั่งขวาเนี่ยเห็นตื้นๆแล้วครับแต่มันยังมีจุดให้เราเห็นอยู่เห็นไหมครับก็ถือว่ายังคมนะครับยังเห็นนะฮะ ต่อไปนะครับอยากให้ดูตรงบริเวณด้านหลังนะครับด้านหลังยันและตัวหนังสือนะครับคมชัดนะครับ แล้วร่องยันเนี่ยสังเกตไหมครับว่าจะร่องเป็นร่องยันเล็กๆคมๆนะครับจะเหมือนกันทุกองค์นะครับทั้งเนื้อใบลานและเนื้อเกสรนะครับ เพราะว่ามาจากบล็อกเดียวกันนะครับจะสังเกตเห็นเลยฮะ ว่าเหมือนกันนะครับไม่ต่างกันนะฮะร่องยันลึกคมชัดนะครับ บางองค์นะครับกดพิมพ์มาอาจจะตื้นนะครับแต่คือของทุกอย่างครับอาจจะต้องใช้เซนส์ในการดูนะครับคืออย่างองค์ขวาเนี่ยขวาสุดเนี่ยผมดูแล้วอาจจะตื้นนะครับตัวหนังสืออาจจะตื้นแต่ยันเนี่ยยังมีความคมชัดอยู่นะฮะก็ลองใช้ หลายๆจุดนะครับพิจารณาเพราะพระองค์หนึ่งเนี่ยครับมีวิธีการดูหลายจุดมากนะครับที่ดูให้เป็นพระแท้นะครับแต่ละคนก็จะมีวิธีการดูไม่เหมือนกันนะครับผมเองก็จะพยายามหาจุดพระแท้ให้เยอะๆที่สุดนะครับเพื่อที่ยิ่งมีจุดเยอะนะครับก็เป็นเหมือนภูมิคุ้มกันให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับได้เช่าหาพระแท้กัน นะครับอันนี้ก็จะให้ดูนะครับร่องยันนะครับเล็กและคมนะฮะ สังเกตไหมครับอย่างองค์นี้นะครับอย่างที่บอกนะครับอาจจะตัวหนังสืออาจจะติดไม่ชัดนะครับแต่ร่องยันเนี่ยเราเห็นแล้วว่ายังมีความคมอยู่นะครับ ก็เป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะฮะ ครับ ต่อไปนะครับอยากให้ดูบริเวณด้านข้างนะครับด้านข้างของพระเนื้อผงนะครับก็มีตัวตัดเหมือนกันนะครับบางคนอาจจะมองว่าเฉพาะเหรียญหรือเปล่าที่มีตัวตัดด้านข้างพระเนื้อผงก็มีนะครับ อย่างพระพิมพ์ผงขวัญนะครับด้านข้างเองนะครับก็จะมีเหมือนเป็นรอยของ ตัวตัดนะครับจากบล็อกนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองชี้ให้ดูนะครับว่ารอยตัวตัดนะครับเป็นรูปแบบไหนนะครับเดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะฮะซึ่งผมลองดูนะครับทุกองค์นะฮะจะมีตัวตัดเหมือนกันหมดเลยนะครับอยู่ที่ว่าองค์ไหนจะกดได้ชัดเจนองค์ไหนจะกดได้ อาจจะไม่ชัดตรงนี้อาจจะไปชัดที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ให้ดูกันชัดๆนะฮะ ถ้าเราลองตีกล้องไปเราจะเห็นเลยนะครับว่าเป็นเหมือนตัวตัดเล็กๆนะครับที่มาจากบล็อกนะครับ ขึ้นเต็มด้านข้างเลยนะฮะ ครับอันนี้ก็เป็นเนื้อเกสรนะครับ ต่อไปนะครับเราลองดูเนื้อใบลานนะครับก็มีตัวตัดเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องดูนะครับว่าจะกดพิมพ์มาได้ชัดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่ง ผมดูแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็มีเป็นร่องรอยของตัวตัดจากบล็อกเหมือนกันนะครับด้านทั้งสองฝั่งนะครับมีเหมือนกันหมดเลยนะฮะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับลองพิจารณา หลายๆจุดนะครับ มีเหมือนกันนะครับ เป็นตัวตัดเล็กๆนะครับวิ่งอยู่นะครับ ครับก็เป็นเส้นเล็กๆนะครับวิ่งอยู่ด้านข้างนะฮะ มีร่องรอยของตัวตัดนะครับที่มาจากบล็อกนะครับเป็นเส้นเล็กๆวิ่งอยู่นะฮะ ก็เป็นเหมือนกันทุกองค์นะครับอยู่ที่บางองค์จะกดพิมพ์มาแล้วติดชัดมากหรือติดชัดน้อยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจเวลาเช่าพระนะฮะ ต่อไปนะครับผมอยากให้ดูตัวตัดด้านบนขององค์พระนะครับซึ่งตรงนี้นะผมมองว่าน่าจะเห็นเด่นชัดที่สุดนะครับทั้งเนื้อใบลานและเนื้อเกสรนะฮะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆครับจะเห็นเป็นเส้นเล็กๆนะครับวิ่งอยู่ตรงด้านบนขององค์พระนะครับ เป็นเส้นที่มาจากตัวตัดจากบล็อกนะครับเห็นไหมฮะ ชัดมากๆนะครับอย่างเนื้อใบลานเนี่ยน่าจะ มีร่องรอยของเนื้อหลุดไปนะครับอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่เดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูนะฮะ เห็นเลยนะครับว่าชัดมากครับอย่างใบลานเนี่ยเนื้อหลุดไปนะครับก็อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ถ้าเราดูเกสรสององค์จะเห็นเลยเป็นเส้นเล็กๆนะครับวิ่งอยู่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นจุดที่เพื่อนๆนะครับใช้ประกอบในการพิจารณาเช่าหาซื้อพระรุ่นนี้ได้นะครับ ด้านล่างก็มีนะครับด้านล่างก็มีตัวตัดนะครับเป็นตัวตัดเส้นเล็กๆนะครับ ที่มาจากบล็อกนะครับพระองค์ไหนที่กดได้ชัดจะเห็นนะครับบางองค์กดไม่ชัดนะครับก็อาจจะไปติดที่จุดอื่นนะครับก็อยากจะให้ลองพิจารณาหลายๆจุดนะครับ ลองดูนะครับยิ่งมีจุดเยอะก็เป็นประโยชน์ กับทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวตัดเล็กๆนะครับวิ่งอยู่ ครับ อย่างที่บอกไปนะครับรุ่นนี้มีทั้งบรรจุตะกรุดและไม่มีตะกรุดนะครับอย่างองค์นี้นะครับเป็นเนื้อใบลานที่บรรจุตะกรุด1ดอกนะครับก็บรรจุตะกรุด1บอกก็จะสร้างน้อยนะครับเพราะว่าจำนวนการสร้างเนี่ยรวมกันหมดนะครับตะกรุดนะครับก็จะมีร่องรอยของการกดกระแทกจากบล็อกนะครับจะเป็นตะกรุดที่บี้และแบนนะครับอันนี้ก็เป็นธรรมชาติดูง่ายนะฮะ สังเกตไหมครับ เป็นการกดกระแทกจากบล็อกนะครับแล้วทำให้ตะกรุดเนี่ยบี้และแบนนะครับติดลงไปกับฝังลงไปกับตัวเนื้อองค์พระนะฮะอีกองค์นึงนะครับก็เป็นเนื้อใบลานเหมือนกันนะครับเรามาดูตะกรุดนะครับดูที่ตะกรุดนะฮะบี้แบนนะครับจากการกระแทกจากบล็อกนะครับ อ๋อครับ โอเค พระผงของขวัญนะครับ พระย่อยพุทธคุณมหาศาลเลยนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับเห็นว่าคลิปนี้นะครับคอนเทนต์นี้ครับมีประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับแชร์แชร์แชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่ผมจะจัดทำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมเอ็ม หัตถ์เทพต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ